พสกนิกรชาวสัตหีบทุกหมู่เหล่าร่วมวางพวงมาลาวันปิยมหาราช พสกนิกรทุกหมู่เหล่าตลอดจนข้าราชการทหารตำรวจ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและกลุ่มพลังมวลชนได้พร้อมใจกันประกอบพิธีวางพวงมาลาและกล่าวคำสดุดีถวายพระเกียรติต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันอภิลักขิตสมัยคล้ายวันเสด็จสวรรคตหรือวันปิยมหาราชณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เวียนมาบรรจบเหล่าพสกนิกรชาวอำเภอสัตหีบจึงได้พร้อมใจกันถวายพระราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ยิ่งต่อประชาชนชาวไทย ด้วยพระสติปัญญาอันเฉียบแหลมสามารถนำชาติบ้านเมืองให้รอดพ้นจากการสูญเสียเอกราชแก่ชาติมหาอำนาจทางยุโรป ซึ่งแข่งขันกันแสวงหาอาณานิคมในภาคพื้นเอเชีย และทรงเป็นผู้นำความเจริญสมัยใหม่เข้าสู่ประเทศไทยเช่นการประปาการไฟฟ้าการไปรษณีย์โทรเลขการรถไฟการตัดถนนหนทางการแพทย์การสาธารณสุขการสารทหาร การจัดระบบการศึกษาแบบใหม่การตั้งโรงพยาบาลและการจัดระบบการบริหารราชการแผ่นดินตามแบบอย่างอาณารยประเทศ นอกจากนี้พระองค์ทรงเป็นมหาราชผู้เลิกทาสจนได้รับสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราชหรือพระพุทธเจ้าหลวง News ยี่สิบสี่ นันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน